ค่ะมาดูกันนะคะว่ากรองอากาศที่ดีควรเป็นอย่างไร แล้วกรองอากาศแบบไหนควรจะเปลี่ยนกรองอากาศเป็นอะไหล่ชิ้นสำคัญของรถแม็คโครเลยค่ะ หน้าที่ของมันคือกรองอากาศบริสุทธิ์เข้าไปใน เครื่องยนต์เพื่อไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ทำการจุดระเบิดเพื่อให้เครื่องยนต์ติดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอากาศที่มีสิ่งสกปรกเข้าไปในตัวเครื่องยนต์มันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสึกหรอได้ แล้วก็เร่งไม่ขึ้นอืดเครื่องยนต์กระตุกก็จะเป็นสาเหตุเนื่องจากกรองอากาศเราไม่ดี มาดูกันค่ะกรองอากาศที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะคะกลมๆเหมือนเดิมไม่ผิดรูปเหล็กถักทุกอย่างยังคงเดิมไม่ฉีกขาดไม่ไม่เปลี่ยนรูปไม่ผิดรูป ส่องเข้าไปดูข้างในค่ะข้างในที่เป็นกรองกระดาษนะคะต้องไม่ฟูไม่ย่นไม่เปียกน้ำไม่มีตรงจุดไหนที่เป็นรูเลยนะคะต้องเรียงตัวกันอย่างสวยงามอันนี้คือกรองอากาศที่ดี อ่าสังเกตด้านในด้วยนะคะกรองอากาศด้านในรุ่นนี้เราจะเป็นสีฟ้านะคะ อ่าก็ต้องคงสภาพดีแต่เรื่องสีเรื่องความดำก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่า ตัวยางด้านบนและด้านล่างที่เป็นสีดำๆเนี่ยค่ะต้องคงความยืดหยุ่นคงความนุ่มเหมือนเดิมถ้ามันแข็งตัว มันไม่ยืดหยุ่นอันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนกรองอากาศได้แล้วนะคะ
ค่ะลองสังเกตดูอันนี้มันก็จะนิ่มๆเรากดให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะด้านในก็เหมือนกันนะคะเหล็กดักถักด้านในต้องเรียงตัวกันสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดไม่มีรู เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดรูหรือเกิดอะไรเนี่ยสิ่งสกปรกมันจะเข้าไปแทนที่อากาศที่บริสุทธิ์แล้วมันจะไม่เป็นผลดีต่อเครื่องยนต์ค่ะ อ่าแล้วเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยน กรองอากาศนะก็เมื่อเหตุการณ์ที่แพรวเล่าเมื่อกี้เกิดขึ้นนะคะกรองอากาศเป็นรู เหล็กถักไม่คงรูปเดิม แล้วก็ตัวยางตัวนี้แข็งเกินไปก็สมควรเปลี่ยนกรองอากาศได้แต่ถ้าเกิดว่ามันแค่ดำแค่สกปรกเรามีวิธีทำความสะอาดกรองอากาศมาฝากกันค่ะ
ก่อนอื่นมาดูวิธีการถอด ไส้กรองอากาศ ออกมาจากเสื้อกรอง ทำการปลดล็อก ทั้งหมดทุกด้านของเสื้อกรองอากาศ จากนั้นเปิดฝาจะเห็นตัวไส้กรองอากาศ ให้ดึงออกมาตรงๆ ขยับนิดนึงก็จะได้กรองอากาศ ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีทำความสะอาดกรองอากาศ เราจะใช้ปืนลมที่ต่อกับปั๊มลม เป่ากรองอากาศจากทางด้านใน จะสังเกตเห็นได้ว่าฝุ่นมันจะฟุ้งออกมาทางด้านนอก เป่าทุกอนูของกรองอากาศทุกส่วน เพื่อให้แน่ใจว่ากรองอากาศเราจะสะอาดดี ส่วนด้านนอกเราเป่าแค่ผิวๆนะคะ ให้ฝุ่นมันฟุ้งออกไป ไม่ควรใช้ปั๊มลมจ่อ เป่าจากทางด้านนอกแรงๆ เพราะจะทำให้กระดาษกรวยเสียรูปทรงนะคะ ก็เป่าทั่วๆอีกสักครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีฝุ่นละอองฟุ้งออกมา เท่านี้เราก็จะได้กรองอากาศที่สะอาด พร้อมใช้ประสิทธิภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ
ต่อไปเราก็จะใส่กลับนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะกรองอากาศด้านนี้นะคะเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะบิดหมาดเช็ดทำความสะอาดด้านในโดยรอบอีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้ เช็ดทำความสะอาดโดยรอบอีกทีหนึ่งก่อนที่จะใส่ ไส้กรองอากาศเข้าไปนะคะ อืม แล้วก็ปิดด้วย ฝาครอบ หม้อกรองอากาศหรือเสื้อกรองอากาศแล้วแต่คนเรียกติดคลิปล็อกให้เรียบร้อย เท่านี้ระบบเครื่องยนต์เราก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมควรจะดูแลรักษาแบบนี้เป็นประจำนะคะจะทำให้ห้องเครื่องยนต์เนี่ยสะอาดแล้วก็ใช้งานได้นาน
คลิปดีๆที่แพรวนำเสนอไปหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแค่นี้ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งเป็นกำลังใจให้แพรวนำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ